ฮะเลยขอล็อกที่บรังแต่มันน่าจะหน่อมุลุ
นี่นี่นี่呀，哪个我？
นี่นะคะ ตอนนี้เรามาถึงตรงใกล้ๆในนาแล้วนะคะ ดูดูบรรยากาศแบบโคตรดีเลยเมื่อกี้ได้ยินเสียงชะนีด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้อัดเสียงไว้นะเมื่อกี้ล้มไปทีนึงคือแบบอื้อหือนี่ค่ะ บรรยากาศที่บ้านแพทนะคะไปเข้าน้ำเนอะเฮ้ยเหมือนฝนจะตกนี่ที่นี่เขาเลี้ยงปลาด้วยนะคะอ่ะลืมอย่าพ่นอะไรอ่ะแต่ว่าที่นี่เขาเลี้ยงปลาด้วยนะคะ เนี่ยหนึ่งก็ฉีเลยเดี๋ยววันนี้แพทจะพาพี่ๆทุกคนนะคะ ไปดำนากันนะคะ ในในในนาข้างล่างนะคะ แล้วก็เป็นนาของชาวบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวแพทพาไปค่ะ ดูถนนก่อนนะคะนี่เรียบเรียบเหรอ
ว้าวว้าว
จ้าเจ้ลาตุลอเลยที่พอวะมาดูลงให้จ้าจ้า
คนข้างหลังไม่กล้าซ้อนท้ายแล้วนะคะ
นี่ เนี่ย
เอ้ยมันได้เออมันจะแหละข้อข้อด้วยยังไงแต่หนึ่งข้อสารเลย
ของขี้ ที่หนูภาษาโลด
เออ
ภาษาวัวว่ะ
เอาก็ ไม่อยากมันจะบอกพอกันมันจะสิจะพอกันกว่านะเออไม่ไทยได้ง่ายนะคนเนี่ย
นี่น่ะเอ๊ะจะคนจะจะจะโบเนี่ย
เออเดี๋ยวนี้ เนี่ย เนี่ยอันเนี้ย
มาน่ะตุลอ
เออห้านาทีแรก
อันนี้เลยตุจอดรอมอกันน่ะ
อันนี้คือแบบคนข้างหลังไม่กล้าซ้อนท้ายนะมันมันลื่นนะเดี๋ยวดูกันว่าจะไปได้ไหม
แต่ก็ของขี้บุญเนาะก็อืมเกลฟอยบัดดอปองขี้บัวปัสสิญาบะเกยจอปัสสิญาพติแล้วจอไทยแล้วเนี่ยดอลลาร์ไปก็กันนะกังเกลฟอยบัดดอบุญเนาะเสเน่เน่เน่ยะนอแค่วะแต่นะพัดต่อยกว่าพี่เนี่ย
เดี๋ยวไม่คิดหรอกคิดหรอกเนี่ยไม่รู้อ๋อ
หาสักกี่พัดต่อยไปเลยคู่ค่ะ
ฮะ
จะพัดต่อยไปหรอทำไม่ชอบเด้อ อืมอืมอืมแต่จะเลี้ยวคุณเราพอใช้จะเก็ดอลดอดอดแต่ใช้จะดอบุละฮะเลยก็ดอลตละขี้ฮะเลยขอละขี้บรังแต่มันน่าจะหน่อมุลุ เฮ้ ถ้าต่อกันเลย
ส่งเท่ ไปแล้วผ่านตอนแล้วเหรอ
นึกก่อนเถอะ นี่นี่แต่เราบรูรัวนี่หรอเที่ย
สวัสดี
ฮะ
สวัส
เดโซนาเราบูลูบุยเสียดจีน่ะ น่าจะกลัวฮะ ด้วยใหญ่เพื่อ ก็สระเกลือเตอร์
อันนี้คือวิวข้างล่างนะคะที่เราจะไปกัน จะบอกว่ามิกกี้เอารถมาครึ่งทางนะคะแต่ว่าตอนนี้คือไปไม่ได้แล้วนะคะ ถนนมันลื่น ถนนแบบคือ ลื่นมากเลยนะคะก็เลยแบบไม่ได้เอาไม่ได้แบบไม่ได้เอามาด้วย คือถ้าสมมติขับรถมาคือลำบากตัวเองอะค่ะต้องเข็นขึ้นดอยแน่นอน ถนนลื่นมากจอดไว้กลางทางค่ะ ลงก็ไม่ได้ขึ้นก็ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะลงไปดำนากันข้างล่างนะคะเพราะว่านี่เป็นของชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยค่ะที่นี่ที่นี่นะคะ งานหลักส่วนมากก็เป็นทำไร่ทำนาค่ะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าช่วงที่เขา ปลูกข้าวทำไร่ทำนาเสร็จใช่ไหมคะเขาก็จะปลูกถั่วไล่เสือแบบนี้ค่ะเป็นรายได้เสริมนะคะส่วนผู้หญิง ส่วนมากก็จะทอผ้าขายค่ะเป็นเสื้อเป็นเสื้อหรือว่าเป็นย่ามแบบนี้นะคะ เหนื่อย เหนื่อยค่ะพูดไปด้วย นะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันในนานะคะ นี่ทางนี่นะคะตอนนี้เรามาถึงตรงใกล้ๆในนาแล้วนะคะดูดูบรรยากาศแบบโคตรดีเลยเมื่อกี้ได้ยินเสียงชะนีด้วยนะคะแต่ว่าไม่ได้อัดเสียงไว้นะ เอ้ยเข้ามาได้ <laughs> ฉันลงมาไม่ได้ เขาลงมาได้เลยผู้หญิงแกร่งที่สุดในหมู่บ้าน ลบ <laughs> ลงมาได้รถจ้อข้างบน เมื่อกี้แพทลงมาไม่ได้นะรถมันหนักด้วย เมื่อกี้ล้มไปทีนึงคือแบบ นี่ค่ะบรรยากาศที่บ้านแพทนะคะอันนี้เป็นบ้านหัวน้ำแม่ฮ่องสอนนะคะอันนี้คือในหมู่บ้านแล้วก็ตรงนี้เป็นนาขั้นบันไดนะคะเนี่ยถ้าเข้าขึ้นอ่ะคือบอกได้เลยว่าสวยมาก นี่ ลงไปกันข้างล่าง อันนี้ก็ปลูกข้าวโพดไว้ด้วยนะคะเนี่ยเอาไว้ขายเอาไว้กินเองอย่างเงี้ยค่ะ ขอยาเจ รอฉันด้วย อีต่อแค่เนาะต่อแค่เนาะไปเกี่ยวเลอปะเดินเนาะโบเลอบ้านหัวน้ำแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็เริ่มเมสักคีเนาะอียาจะเดินเนาะอีนี่ อีจีจีเนาะจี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 เริ่มเมสักคีเนาะบรรยากาศจะแค่อะแกเริ่มปังยอสูบื้อดิเนาะจะแค่ รีป้าสูบื้อเลซ้อเนาะ อืมนี่ทางทาง โอ้ย มีโครงการ ตรงนี้อันนี้นานี่เขาปลูกข้าวเรียบร้อยละ เขามีน้ำเยอะนะคะฝั่งนี้แต่บ้านแพทนี่ น้ำยังไม่มีเลยไม่ค่อยมีเลย ไปทางไหนนี่ โอ้ยที่นาอันนี้เขาเลี้ยงปลาด้วยนะคะเนี่ย และเข้าน้ำเนอะ เฮ้ยเหมือนฝนจะตกนี่ที่นี่เขาเลี้ยงปลาด้วยนะคะอ่ะลืมอย่าพ่นอะไร อ่ะเต่าอะ ที่นี่เขาเลี้ยงปลาด้วยนะคะเนี่ยหนึ่งราชีเลย ฮะ อ๋ออันนี้ปลอยชีนะ สกว่าขออนุญาตเข้าไปดูนะคะอ่ะลืมอย่าพ่นแต่ละ นี่เขาเลี้ยงปลาโอ้โห ปลานิลเขาเลี้ยงปลาไว้เยอะเลยนะอยู่กลางทุ่งนานะ เหมือนฝนจะตกโอ้โหลูกลูกปลาเต็มเลย นี่ ยอดมาก นี่ค่ะอันนี้เถียงนานะคะ ไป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 ฉันมาเธอก็มาตามฉันทำไมเนี่ย นี่เราจะไปปลูกข้าวอีกไร่หนึ่งนะคะ เรียบเลยเรียบเลย โอ้ย โอ้ เขาติด เฮ้ยเหมือนฝนจะตก นี่แม่น้ำใสสะอาด น่าหาปลาเนาะ ว้าวพี่แบงค์สวัสดีค่ะพี่แบงค์
ครับผมนึกว่าใคร
เออ คนสวยประจำหมู่บ้านเอง <laughs> นี่นะอันนี้เป็นนาของไม่ใช่นาพี่แบงค์นี่ นี่นี่นี่
อ้าวลูกกี้
ฮะ นี่ค่ะเบาเบาในหมู่บ้านฮะเบาเบาเท่าในหมู่บ้าน นี่ค่ะต้นกล้า นี่ เดี๋ยวเราต้องแบกไปไว้ใน อ่าตามร่อง นี่นะคะ แล้วก็เขาจะได้ปลูกข้าวกัน เดี๋ยวเราจะไปถอนต้นกล้า
这这这放在这这这这对了，
เนี่ยเดี๋ยวเราต้องถอนต้นข้าวนี้ให้หมดนะคะ มาช้าดีกว่าไม่มานะ <laughs> ที่นี่ที่นี่เขาก็จะแบบมาเอามือกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าอันนี้เป็นของชาวบ้านอีกคนหนึ่งใช่ไหมคะเราก็ต้องมาแล้วก็ถ้าถึงเวลาที่เราปลูกใช่ไหมคะเขาก็แบบต้องไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก่อนนี้เขาช่วยกันนะ ช่วยกันแบบ ไม่ต้องมาเอามือเลย แต่ตอนนี้นี่ต้องแบบต้องมาเอามือ